ว้าวกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสียรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมนะครับวันนี้เป็นคิวส่งงานรถ BMW i เจ็ด นะฮะเคลือบแก้วใน step graphene นะครับ Alpha Graphene ของเราตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่สุดใน product ทั้งหมดนะครับซึ่งต่อไปลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็จะได้ยินคำนี้มากขึ้นนะฮะสำหรับ BMW คันนี้ i เจ็ด ตัวนี้เป็นตัวไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ตัวแรก ๆ เลยเป็นรถแรก ๆ ของทางประเทศไทยที่เข้ามานะเพราะว่าตัวนี้ยังเป็นตัวนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่สำหรับสีของเขาเป็นสีพิเศษนะเห็นขาวมุกก็จริงเนี่ยแต่มันไม่มุกเหมือนชาวบ้านนะครับมุกเขาจะฮากว่าที่อื่นไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะมุกเขาจะมีความละเอียดมากกว่าเป็นไข่มุกมากกว่าเวลาออกแดดจะเลื่อมมากกว่านะครับบอกได้เลยว่าถ้าออกเห็นข้างนอกเนี่ยสีของตัวเนี้ยหรือของคันเนี้ยนะครับแตกต่างไม่เหมือน เอ็กซ์ เจ็ด ด้วยอันนี้ผมบอกเลยไม่เหมือน เอ็กซ์ เจ็ด ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเคลือบแก้วใช้เวลาในการทำประมาณสองวันนะฮะแล้วก็เคลือบแล้วก็อบเคลือบแล้วก็อบนะครับ แล้วในส่วนของตัวรถนะครับเคลือบหมดทุกชิ้นกระจกล้อแม็ก ภายในห้องเครื่องห้องโดยสาร เราทำให้หมดนะครับต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับนำรถ i เจ็ด นะฮะคันนี้นะครับมาให้เราได้ดูแลกันสำหรับใครที่อยากให้เราได้ดูแลนะครับหรืออยากดูแลโปรแกรมไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นการเคลือบแก้วติดฟิล์มใสกันรอยติดฟิล์มวีคูติดฟิล์มกันหินติดกระจก เราทำได้ทั้งวันครับวันนี้มิกกี้เดี๋ยวเราสวยขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยขอบคุณท่านเจ้าของรถคันนี้ด้วยครับวันนี้มิกกี้สวัสดีครับ